วันนี้อ่าวันนี้นะครับผมก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูวิธีกัดลาย กัดลายกะโหลกคลัตช์ ของผมนะครับ ปกติแล้วกะโหลกคลัตช์มันก็จะ ใช้งานมามันก็จะเป็น แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับมันจะไม่มีลายแล้วก็ ใช้ไปสักพักมันจะดังเอียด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 เอาเวลาออกตัวนะครับ มันจะออกตัวดังเอียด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  ทำให้เรารำคาญนะครับ แต่หลายคนก็บอกว่ามันเป็นที่สายพานนะครับเป็นที่สายพานเอ๊ะ ก็ไปเปลี่ยนสายพานใหม่นะครับพอเปลี่ยนสายพานใหม่มามันก็ไม่หายนะมันก็ยังเอียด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 อยู่นะครับ มันเป็นเพราะอะไรนะครับผม ผมก็เลย มี เอฟ ซี คนหนึ่งแหละมามาหาผมนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะขอบคุณมากๆนะครับ เอฟ ซี ที่อยู่แถวๆสุขุมวิทนู่นแหละครับ ที่เขามาหาผมที่นี่แหละ เขาก็บอกว่า เสียงรถช่างสงสัยสงสัยเป็นที่คลัตช์ คลัตช์ไม่จับแน่เลยอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นความบอกเล่าที่ผมเล่าให้ฟังนะครับผม ก็เราก็เราไม่เก่งนะครับเราก็ไม่ได้เก่งทุกอย่างเราก็ไม่ได้เป็นทุกอย่างเราแค่ เรียนรู้กันไปนะครับผม อันนี้ทีนี้เนี่ยผมก็เลยอ๋อ คิดได้เอ๊ะเขามีการกัดลาย กัดลายอ่ากะโหลกคลัตช์ตรงนี้นะครับกัดลาย โดยการเอาเข้าเครื่องกลึงจ้างกัดลายอะไรงี้นะครับหรือว่าเขามีขาย อ่ากะโหลกคลัตช์กัดลายขายเลยครับแต่ว่ามัน ก็อาจจะใช้เงินเยอะไปหน่อยนะครับผม ก็เลยคิดได้ว่า ทำเองได้ไหมถ้ากัดลายเนี่ยทำเองได้ไหมเอาแบบง่ายๆแบบที่เรามีนะครับผม ที่เรามีนะครับ แล้วมันก็ได้ผลนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียงเอี๊ยดๆนี่หายไปนะครับ เสียงเอี๊ยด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 นี่หายไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูที่ผมกัดแล้วนะครับ แต่ผมกัดให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับนี่วางไว้ก่อนนะอันนี้กัดแล้วอันนี้ปั๊บนี่กัดแล้วนะครับ กัดยังไงนะครับ <laughs> ก็จะไม่สวยนะครับขี้เหร่นิดหน่อยนะครับ โดยใช้ตะไบนะครับผมตะไบตะไบเล็กๆนี่แหละครับผม ผมก็จะใช้แค่ ขอบนี่นะครับ อ่าขอบแหลมๆนี่แหละ ของตะไบเนี่ยมา ทำให้มันเป็นรอยนะครับผม อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับสังเกตดูได้รถที่มัน รถออโต้ที่ออกตัวแล้วมันช่วงออกตัวอ่าออกตัวเบาๆมันจะดังเอี๊ยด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 นี่ฮะ ออกตัวเบาออกตัวหนักก็เหมือนกันครับนี่ผมก็จะใช้แบบนี้นะครับ ผมก็จะทำเป็นตัว N ตัว N ครับตัว N ตัว N ใหญ่นะครับ ผมก็จะถูที่ที่เดียวกันแหละแต่ว่ามันก็จะไม่อยู่ที่เดียวกันเท่าไหร่ มันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ อ่าผมมาให้ดูก่อน นี่นะครับของผมทำแบบนี้นะครับ จนรอบนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่สม่ำเสมอแต่ว่ามันก็จะเกาะ ผ้าคลัตช์ได้ดีมากนะครับ มันก็จะเกาะผ้าคลัตช์ได้ดีมาก ผมก็ทำแบบนี้นะครับทำตรงๆไปก่อนนะครับ ขออภัยมือมันบังนะครับมันอาจจะมองไม่เห็นนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องนานไม่ต้องเอาลึกเท่าไหร่ก็ได้เอาแค่พอประมาณนะครับ เอาเท่านี้ก่อน ก็ใครที่มีโรงกลึงเอาไปเข้าโรงกลึงก็อย่าว่ากันนะครับอันนี้ผมทำให้ พี่น้องที่ห่างไกลจากโรงกลึงนะครับ พอได้ทำเล่นกันนะครับ แล้วก็แก้ไขได้เองนะครับไอ้ที่มันร้องเอี๊ยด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 เป็นเพราะอะไรนะครับ สายพานเปลี่ยนแล้วก็ไม่ใช่นะครับอ่า เป็นที่ ผ้าคลัตช์นะครับลื่นนะครับผมมันไม่จับนะครับ แต่ว่าต้องดูด้วยนะครับว่าชุดคลัตช์เนี่ยยางซีลมัน กันกัน อ่าจระบีออกได้ไหมนะครับถ้ามันกันกันจระบีไม่ออกมามันก็ ตัดปัญหาตรงนั้นไปนะครับมันก็จะไม่ลื่นนะครับนี่ฮะ ใกล้รอบแล้ว ใช้ความใช้เหลี่ยมมันนะครับของตะไบนะครับ ตะไบนี้ก็ซื้อมาประมาณ หกสิบบาทนะครับผม บอกอย่างดีที่สุดอันเล็กๆเนี่ย ที่ที่อ่าไว้ ตะไบเหล็กตะไบอะไรทั่วไปครับนี่ก็จะได้ตัวแนวตรงเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาแนวข้างบ้างนะครับ แนวข้างก็ มันก็จะไม่ตรงรอยเดิมเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็จะมีรอย ให้เรานะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อนๆพี่น้องก็ลองไปทำดูกันได้นะครับ แล้วคัด แล้วผ้าคลัตช์ของท่าน <laughs> จะเกาะดีแล้วก็จะไม่มีเสียง รำคาญใจนะครับ จะไม่มีเสียงหนูร้องอีกต่อไปนะครับ แต่ถ้าจ้างเขากัดมันก็สวยดีนะครับแล้วก็มันก็ จะต้องใช้เงินนะเนาะเราต้อง ทำยังไงก็ได้ครับให้เราแบบ ลดต้นทุนลงมานะครับ ทำใช้เองนะครับผม ง่ายๆนะครับ เนี่ยกัดลาย นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับในการกัดลายผมก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ตัว N นะครับตัว N แบบนี้นะครับ ฮะ เป็นตัว เอ็น แบบนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้กระดาษทราย เบอร์อะไรก็ได้ครับ ละเอียดก็ได้ เอารูปเบาๆให้มัน ให้อ่าเศษ ที่มันเป็นอาจจะสูงต่ำสูงต่ำ ลบออกไปบ้างนะครับ ลบเบาๆก็พอนะครับ เดี๋ยว รอยลึกมันจะหายไป <laughs> เนี่ยประมาณนี้นะครับ เช็ดผ้าแห้งก่อน เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ จากช่อง พี พี วิว ลดต้นทุน ด้วยตัวเองนะครับ ลดต้นทุนด้วยตัวเองนะครับ ตัดเสียงรำคาญใจนะ เอียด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 นะครับ ตัดเสียงรำคาญใจ คัดไม่จับด้วยตัวนี้นะครับ ตะไบนะครับ ตะไบแล้วก็ กัดลาย กัดลายกะโหลกครัชด้วย ตะไบนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปช่อง พี พี วิว นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆ มีอะไรแปลกๆที่ จะพอมานำเสนอได้ก็จะนำมาเสนอให้ดูนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ